สวัสดีค่ะ วันนี้มาเชิญชวนทำสบู่ใช้เองกันนะคะ เป็นการลองทำครั้งแรกนะคะ แล้วก็ลองใช้เองแล้วด้วย เห็นว่ามันก็ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำกันดูค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องมีนะคะก็คือกลีเซอรีนนะคะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้จากร้านพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆนะคะ หรือว่าสามารถสั่งทางอินเทอร์เน็ตทาง Shopee ได้เลยค่ะ ถุงนี้ปริมาณก็คือ 1 กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เพียงแค่ประมาณครึ่งเดียวนะคะ มาดูส่วนผสมที่จะใช้ทำสบู่กันในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็อันนี้ละลายผงกาแฟเอาไว้นะคะ แล้วก็มีนมสดค่ะ อันนี้คือนมสดนะคะ เทมาจากขวดเลย แล้วก็อันสุดท้ายก็คือน้ำอัญชันนะคะ น้ำอัญชันนะคะ ได้มาจากเอาดอกแห้งนะคะ ไปต้มกับน้ำร้อนแล้วก็คั้นเอาน้ำค่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนำกลีเซอรีนนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ ก่อนที่จะนำไปทำการละลายนะคะ ยิ่งหั่นชิ้นบางและชิ้นเล็กเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เวลาในการละลายได้เร็วขึ้นนะคะ ก็หั่นกลีเซอรีนนะคะให้หมดนะคะ ที่เราต้องการจะทำการละลายนะคะ หั่นไว้เลยนะคะ เห็นไหมคะ พอหั่นเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ดูสีสวยเงาแวววับทีเดียวเชียวนะคะ แต่ทานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ นำกลีเซอรีนนะคะ ไปใส่ในภาชนะที่ต้องการ เช่นในหม้อนะคะ ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟนะคะ แต่วันนี้เราขอใช้ถ้วยสแตนเลสนะคะ เพราะว่า <laughs> เราสะดวกแบบนี้ค่ะ บางคนนะคะ เขาก็จะใช้เป็นหม้อ2ชั้นในการทำการละลายกลีเซอรีนนะคะ ซึ่งหม้อ2ชั้นนั้นหมายถึงว่าเขาใช้หม้อ2ใบนะคะ อีกใบหนึ่งก็เป็นใบใหญ่นะคะ อันนั้นต้มน้ำนะคะ แล้วอีกใบหนึ่งนะคะ ก็ไปใส่ไว้ในใบใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เอากลีเซอรีนใส่ในนั้นนะคะ ซึ่งเขาไม่ให้กลีเซอรีนนะคะ ได้รับโดนไฟตรงๆอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เราขอแบบโดนไฟตรงๆเลยนะคะ แต่ว่าควบคุมไฟเอาก็แล้วกันค่ะ ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากลีเซอรีนจะละลายหมดแล้วนะคะ ถ้าเห็นว่ามันกำลังจะละลายหมดนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอทำใหม่ก็ค่อยเปิดใหม่นะคะ วันนี้แบ่งการทำสบู่หลายสูตรนะคะ ซึ่งสูตรแรกจะเป็นสูตรน้ำผึ้งนมสดค่ะ หลังจากกลีเซอรีนละลายแล้วเราก็จะเติมน้ำผึ้งแล้วก็นมสด อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีสูตรตายตัวนะคะ จากนั้นก็คนให้มันเข้าๆกันนะคะ แต่ระหว่างนี้นะคะ กลีเซอรีนที่เราอุ่นให้มันละลายนะคะ มันต้องไม่ร้อนเกินไปนะคะ คนให้มันอุ่นได้ที่นะคะ แล้วก็ให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นเราก็เอามาเทใส่พิมพ์ค่ะ แล้วก็รอให้มันเย็นตัวนะคะ แล้วก็สบู่มันก็จะแข็งค่ะ เห็นฟองที่เกิดขึ้นไหมคะ จะด้วยว่าเราคนแรงเกินไปนะคะ หรือว่าไฟแรงเกินไปหรืออะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ แต่ถ้ามันเกิดฟองมีวิธีแก้ไขนะคะ ก็คือใช้แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดลงไปที่ฟองนะคะ เพื่อให้ฟองมันละลายนิดนึงนะคะ แต่ถ้าทำใช้เอง อาจจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องฟองก็ได้เนาะ ต่อไปเรามาดูสูตรที่2กันนะคะ เช่นเดิมเลยค่ะ ละลายนะคะ กลีเซอรีนนะคะ ละลายเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มสูตรที่2 ซึ่งสูตรที่2ก็จะใช้น้ำอัญชันผสมมะนาวนะคะ ใส่อัญชันลงไปโป๊ะ เห็นไหมเกือบเต็มช้อนชาเลยนะคะ จากนั้นก็คนนะคะ คนดอกอัญชันให้มันละลายผสมเป็นเนื้อเดียวกับกลีเซอรีนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ระหว่างนี้คนไปก็รอให้น้ำกลีเซอรีนมันจะอุ่นขึ้นนะคะ ไม่ให้มันร้อนจัดจนเกินไปนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันได้ที่ก่อนเนาะ ให้มันละลาย แล้วดิฉันก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆ เพราะว่าน้ำมะนาวเป็นกรดอย่าใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ใส่เท่านี้ จึงเดียวนะคะ แล้วก็คนต่อไปอีกนิดหนึ่งค่ะ คนต่อไปอีกนิดหนึ่งนะคะ พอได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็นำไปเทใส่พิมพ์ค่ะ เมื่อคนส่วนผสมได้ที่แล้วนะคะ เราก็เตรียมที่จะนำมาเทลงในพิมพ์ที่เตรียมเอาไว้นะคะ จริงๆแล้วพิมพ์สบู่นะคะ เราอาจจะใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ เป็นรูปทรงรูปร่างต่างๆได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ จะเป็นถาดยังได้เลยนะคะ เทไปแล้วก็ ใช้มีดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเอาตามต้องการยังได้เลยค่ะ ถ้าเราทำใช้เองเนาะ ไม่ซีเรียส แต่อันนี้ดิฉันก็ซื้อมานะคะ ประมาณมันมีอยู่ประมาณสัก กี่ชิ้นนะ10 ชิ้นมั้ง55 บาทหรือเท่าไหร่นี้แหละ ซื้อมาจากร้านเคมีภัณฑ์เลย นะคะ ก็ด้วยความอยากทำเนาะเห็นไหมคะ ก้อนสีขาวมันเริ่มแข็งแล้วเนาะ ที่ทำอันแรกเริ่มแข็งแล้วเห็นไหม ใช้เวลาแป๊บเดียวเองไม่น่าเลย เดี๋ยวมาดูสูตรต่อไปนะคะ เรียนเช่นเดิมนะคะ สูตรต่อไปนี้ตลกมากเลย คืออยากจะทำสูตรกาแฟเนาะ เพราะว่าเคยสั่งสบู่กาแฟมาใช้แล้วชอบกลิ่นเนี่ยเป็นคนชอบกินกาแฟด้วยแหละ แล้วก็ชอบกลิ่นกาแฟนะคะ ก็เลยคิดจะทำสูตรกาแฟ แต่จริงๆแล้วเวลาเขาทำเขาใช้กากกาแฟค่ะคุณ แต่ดิฉันตอนแรกละลายกาแฟผงเป็นน้ำนะคะ จะเอามาใส่แต่คิดขึ้นได้ว่ามันเป็นน้ำ พอมันผสมกับกลีเซอรีน มันจะทำให้กลีเซอรีนนิ่มนะคะ ไม่แข็งตัว สบู่ไม่แข็งตัว เหมือนจะนึกขึ้นได้นะคะ ก็เลย เอาเป็นกาแฟผงที่มีนะคะ ตลกมากเลย เอากาแฟผงเนี่ยค่ะ มาละลายแบบนี้เลย ผิดสูตรเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ทำไปแล้ว แต่กลิ่นหอมนะคะ ทำออกมาแล้วกลิ่นหอมค่ะ นะคะ ก็ ละลายนะคะ กาแฟกับกลีเซอรีนให้มันเข้ากันนะคะ กลิ่นนี่เหมือนกับที่เราเคยซื้อสบู่เขามาเลย อันนี้ดิฉันตั้งใจทำก้อนเดียวก้อนบิ๊กเบิ้มเลยนะคะ สบู่กาแฟของเราก็เสร็จนะคะ นะคะ ก้อนเดียวก้อนเดียว เย้ เดี๋ยวรอดูตอนมันแข็งตัวเนาะ เป็นฟองอีกแล้วฉีดแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะ ต่อไปก็มาดูสูตรสุดท้ายนะคะ ก็คือสูตรรวมมิตรเลยค่ะ สิ่งของที่ยังมียังใช้ไม่หมดยังใส่ไม่หมดก็จะใส่รวมลงไปนะคะ ก็จะเชิญดูเชิญชมตามภาพเลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งไปแล้ว ตามด้วย ใส่เยอะเกินไปค่ะแม่คุณค่ะ ใส่ให้สะใจไป คือครั้งแรกเราไม่รู้หรอกว่าใส่ไปแล้วมันจะทำให้สบู่ไม่แข็งตัว สบู่มันนิ่มเกินไป อันนี้คือความรู้จริงๆนะ เป็นการลองผิดลองถูกจริงๆนะ คือทำไปแล้วถึงรู้ นะคะ ก็มีอะไรอีก ใส่อัญชัน โอ้โห ใส่เยอะด้วย อัญชัน เป็นน้ำๆทั้งนั้นเลย แล้วกลีเซอรีนดิฉันก็มีนิดเดียวนะคะ เป็นน้ำๆ ต่อไปเป็นอะไรนะ มะนาวนิดนึง นมสดอีกนิดนึง แล้วก็คนไปนะคะ คนไปเรื่อยๆ สีสวยเชียวนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าความร้อนมันยังคงอยู่นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่จะนำไปเทใส่ลงในพิมพ์นะคะ สีสวยจังเลย สีเขียวมรกตนะคะ ก็คนๆๆให้มันเข้ากัน ระหว่างนี้ก็คือดูว่าความร้อนมันยังมากอยู่ก็ชะลอนิดนึงนะคะ แล้วก็เทลงในพิมพ์นะคะ 1 2 3 ก้อน ได้3ก้อนนะคะ ก้อนที่4นี่ไม่ได้นะคะ ได้3ก้อนนะคะ สูตรสุดท้ายได้3ก้อนค่ะ สีสวยจังเลย เสร็จแล้วค่ะ สบู่ สำหรับ ครั้งแรกในการลงมือทำสบู่ค่ะ เห็นไหม สูตรแรกเลยมันเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ แต่ว่าจะรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็ประมาณตั้งเวลาไว้ว่าประมาณสักชั่วโมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ สบู่นะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่ามันแข็งแล้ว สวยงามเนาะ เห็นไหม เริ่มแข็งแล้ว สีสวยเชียว สีเขียว ดำดำ ดำดำน้ำตาลคือกาแฟค่ะ ส่วน2ก้อนที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็น อะไรนะ อัญชันมะนาว อันนี้น้ำผึ้งนมสดค่ะ สีสวย แอบดมกลิ่นด้วยนะ แอบดมกลิ่น คือดิฉันไม่ได้ใส่น้ำหอมเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ คือเป็นกลิ่นดั้งเดิมของเขาเองอ่ะ แทบจะไม่มีกลิ่นด้วยซ้ำนะคะ น่าจะปลอดภัยเนาะ สวยงามค่ะ สวยงาม เสร็จแล้วนะคะ สบู่ทำมือด้วยตัวเอง เย่เย่เย่ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแกะกันค่ะ จะแกะให้ดูนะคะ ก็ค่อยๆนะคะ แกะแบบค่อยๆนิดนึงนะคะ ดัน ก้นของพิมพ์นะคะ ขึ้นนิดนึง มันก็แกะออกไม่ยากนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามทีเดียวเชียว น่าใช้เนาะ นะคะ สวยงามนะ แล้วก็แกะจริงๆแล้วพอแกะเสร็จแล้วก็ต้อง แรปนะคะ แรปสบู่เอาไว้ไม่ให้อากาศมันเข้า ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวสบู่มันละลายนะคะ มันมีชื้นมันมีเหงื่อค่ะ ค่ะ อันนี้คือสบู่กาแฟนะคะ ก้อนแข็งก้อนใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเต็มพิมพ์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปขัดตัวกัน ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสบู่ที่ มันจะเป็น3ก้อนสุดท้ายรวมมิตรด้วยกันนะคะ ทุกๆอย่างอยู่ที่3ก้อนนี้ค่ะ สีเขียวมรกตสวยเชียว เรียกเขียวมรกตได้ไหมเนี่ย สวยเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำผึ้งนมสดค่ะ ดิฉันแอบดมด้วยนะคะ ก็มีกลิ่นหอมนิดๆ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่กลิ่นที่เป็นกลิ่น จากขวดอะค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นของมันเลย ส่วน2ก้อนนี้นะคะ ก็จะเป็น อัญชันแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้ว สีเขียวเหมือนกันแต่เขียวแตกต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ เขียวเหมือนกันแต่เขียวแตกต่างกัน โอ้ย น่าใช้อ่ะ น่าใช้มากเลย อย่าลืมทำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง เอาสบู่นะคะ เจ้าก้อนเปียกเนี่ยค่ะ มาลอง ล้างมือให้ดูกันนะ ว่ามันใช้ได้จริงไหม ใช้ได้จริงนะคะ ฟอง มีฟองนะคะ มีฟอง แล้วก็ จะบอกว่ามันนุ่มมากอะค่ะ คุณ มันให้ความรู้สึกดีดีค่ะ ฟองไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่สาร ที่ทำให้เกิดฟองเลยนะคะ อันนี้ก็คือมีเพียงแค่ที่เห็น ก็คือมีกลีเซอรีน แล้วก็มีส่วนผสมต่างๆที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ ก็เกิดฟองนะคะ มีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ ก็กลิ่นไม่เยอะนะคะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ แนะนำให้ทำใช้กันนะคะ ต่อไปก็เป็นวิธีที่เก็บสบู่ นะคะ เอาไว้ใช้งานได้หลายๆวันนะคะ ก็ใช้ตัวแรปนะคะ แรปสบู่เก็บไว้นะคะ ก็พันๆไปค่ะ ไม่ให้อากาศไม่ให้ความชื้นมันเข้าไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปลองทำใช้ดูนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย